สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาดูบ้านที่โดนน้ำท่วมในตำนานนะคะ บางคูวัด 345 น้ำท่วมปี 54 ของเรานี่เองค่ะ ซึ่งถ้าเป็นคนที่สูงประมาณ 150 ก็ท่วมมิดศีรษะกันเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ ทีนี้บ้านที่ถูกทิ้งร้างไว้ เพราะว่าไม่ได้ไปอยู่อาศัยนะคะ หลังจากที่โดนน้ำท่วมแช่น้ำไว้สภาพเขาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ และบางจุดก็โดนปลวกกินด้วย ทีนี้การรีโนเวทมันจะใช้เงินที่มากนะคะ หลายแสนอยู่ค่ะ พอดีต้องกลับไปอยู่ก็เลย ซ่อมแซมบำรุงเพื่อใช้เฉพาะก่อน แล้วค่อยรอมีทุนแล้วค่อย บำรุงแบบจัดเต็มนะคะ แต่ตอนนี้ จะมาใช้วิธีเทคนิคเคล็ดลับง่ายๆ เพื่อที่ให้เราสามารถ ใช้งานได้ก่อน และดูดีในระดับหนึ่งค่ะ ตามมานะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นนะคะ พวก ลูกกรงเหล็ก เขาเป็นสนิมค่ะ ก็เลยขัดสนิมแล้วก็ทารองพื้น เสร็จแล้วก็ลงสีน้ำมันเคลือบนะคะ แต่เพราะเป็นผู้หญิงค่ะ ถ้าเราจะทำหนักๆ ก็ไม่ไหวนะคะ และงบน้อยทีนี้เราก็จะมาดูเทคนิควิธีอีกแบบหนึ่ง ซึ่งสามารถกลับมาใช้งานได้ แล้วก็ดูดี ในระดับหนึ่งนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ประตูไม้สำหรับคนไม่มีงบนะคะ ประตูไม้ที่ โดนน้ำแช่น้ำสภาพโทรมแบบนั้นเลยค่ะ อันนี้เป็นเหล็กดัดซึ่งทารองพื้น แล้วก็ ลงสีน้ำมันทับนะคะ ส่วนประตูนี้เก่าโทรมตอนแรกว่าจะ ทาเคลือบเงา ไม้นะคะ แต่รู้สึกว่าเหนื่อยมากแล้ว แล้วก็เป็นงานที่หนักค่ะ ก็เลยใช้วิธีที่ แบบรัดและใช้ได้ เร็ว ดูดีในระดับหนึ่ง เทคนิคของเราวันนี้ก็คือ เราจะทำความสะอาดไม้ ด้วยน้ำมันสนค่ะ ซึ่งไม้จะ เป็นสีแบบนี้เลยนะคะ ที่โดนแช่น้ำมา และมีคราบแมลง เพราะบ้านทิ้งร้างไว้นาน พอเราทำความสะอาดด้วยน้ำมันสนแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็ใช้ผ้าแห้งค่ะ เช็ดด้วย น้ำมัน จะเป็นน้ำมันพืชก็ได้นะคะ หรือน้ำมันจักร ซึ่งเราก็เอามาขัดเงาค่ะ เพื่อนๆคะ บ้านที่ทรุดโทรม แต่ต้องกลับมาอยู่ ทนุบำรุงแบบรัดเรียบง่ายในแรงผู้หญิงนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่นำมาฝากนั่นก็คือ เมื่อเราเช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำมันสดแล้ว แล้วเราก็ขัดเงาด้วยน้ำมันค่ะ อันนี้ขัดเงาด้วยน้ำมันพืชขวด10 บาทนะคะ ให้ผ้าแห้งแล้วก็ขัดเงาเงาถูๆขัดวนๆถูๆนะคะ ไม้เราก็ขึ้นเงาแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆพอใช้ไปนานๆเกิดการซีดหรือแห้งเราก็ใช้น้ำมันขัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็ดูดีได้แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ลองดูนะคะ เทคนิคนี้เพื่อนๆคนไหนที่งบน้อยและมีไม้เก่า แล้วอยากจะทำให้ดูดีแบบนี้ ลองใช้วิธีนี้ดูกันนะคะเพื่อนๆ ลองนำไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆ แล้วจะรู้ว่ามันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งเราสามารถทำอะไรก็ได้ด้วยตัวเราเองค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันดีและใช้ได้ DIY ง่ายมากๆ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะ